ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้ผีตกลงค่าตัวประตูลัมแมนรอรับตรวจร่างกายในครั้งนี้ เมื่องานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงกับทางของรอยัลแอนต์เวิร์ปเรื่องการที่จะคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมค่าตัวจบอยู่ที่ 18.2 ล้านปอนด์โดยสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าบราเมนนั้นกำลังเดินทางไปยังเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อตกลงรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายจากนั้นจะเข้ารับการตรวจร่างกายและก็จะเซ็นสัญญาเสร็จสิ้นภายในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในครั้งนี้ โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าค่าตัวของบราเมนนั้นอยู่ที่ประมาณ 18.2 ล้านปอนด์บวกส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่งขณะที่ข้อตกลงส่วนตัวคุยกันไปที่เรียบร้อยไม่มีปัญหาผู้รักษาประตูวัย3 ปีรายนี้ก็เตรียมตัวที่จะเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้มีความพยายามจากคณะของฝั่งกาลาตาสลายที่ยื่นข้อเสนอสูงกว่าในครั้งนี้ด้วยแต่ว่าบราเมนนั้นปรารถนาที่จะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงสโมสรเดียวในครั้งนี้เท่านั้นทางนี้บราเมนซึ่งเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของรอยัลแอนต์เวิร์ปมาได้ตั้งแต่ช่วงฤดูกาล 2024 มีสัญญาอยู่กับต้นสังกัดจนถึงปี 2027 และก็ถูกเทรนเนอร์บรูดี้การาเซียเรียกตัวติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ไปแล้วแต่ยังคงไม่ได้ประเดิมในการลงสนามโดยการบรรลุข้อตกลงกับบราเมนนั้นทำให้ค่าตัวของเอเมเรโน มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าไม่รู้จะจบลงอย่างไรวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหลังจากที่มีการรายงานข่าวบอกว่าผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตอบรับข้อเสนอส่วนตัวกับทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่รู้ว่าที่ซื้อมาเนี่ยจะใช้เป็นมือหนึ่งเลยหรือไม่หรือจะซื้อผู้รักษาประตู2คนครั้งนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันเริ่มนับถอยหลังแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงสเปอร์ตกลงยืมโกโรมูอานี่ไร้เงื่อนไขในการซื้อขาดนะเมื่องานนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์บรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวรักดานโกโรมูอานี่ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าโกโรมูอานี่เองนั้นกำลังเดินทางไปที่กรุงลอนดอนเพื่อจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางด้านของฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากที่บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงได้เป็นที่เรียบร้อย โดยตามการรายงานข่าวระบุว่าข้อตกลงยืมตัวของโกโรมูอานี่ตลอดฤดูกาล 2025 ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องเงื่อนไขในการซื้อขาดหรือว่าข้อบังคับการซื้อขาดใดๆทั้งสิ้นในขณะนี้ส่วนด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวสายตลาดซื้อขายก็รายงานเช่นกันว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สามารถที่จะบรรลุในการยืมตัวโกโรมูอานี่กับทางด้านของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงโดยไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดทุกรูปแบบภายหลังจากการเจรจาผ่านทางด้านของฝั่งอีเมลในครั้งสุดท้ายระหว่าง2สโมสรที่เกิดขึ้น โดยทอตแนมฮอตสเปอร์จะจ่ายค่าธรรมเนียมในการยืมตัวโกโรมัวนี่อยู่ที่ประมาณ 5 ล้านยูโร และก็ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องค่าจ้างในครั้งนี้ โดยการเร่งมือดำเนินการของทอตแนมฮอตสเปอร์เกิดขึ้นหลังจากที่จูเวนตุสล้มแผนในการเซ็นสัญญากับโกโรมัวนี่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย หันไปคว้าตัวโรอิชโอเปนตากองหน้าทีมชาติเบลเยียมของแอร์เบซิกในครั้งนี้แทนนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้โกโรมัวนี่น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าตลาดหน้าหนาวจะมีลุ้นกับผีในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอีกหนึ่งตัวละครที่แมนยูก็เสียดาย เมื่อเอซีมิลานสอยราบิโอตค่าตัวเพียงแค่ 10 ล้านยูโรบวกโบนัสให้อีกต่างหาก เมื่องานนี้เอซีมิลานตกลงค่าตัวกับอาเดียงราบิโอชกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่โอลิมปิกมาร์เซยยอมที่จะรับข้อเสนอ 10 ล้านยูโรบวกโบนัสในครั้งนี้ โดยสกายอิตาเลียรายงานข่าวบอกว่าเอซีมิลานกำลังจะได้ตัวราบิโอชมาเสริมแดนกลางทันเส้นตายตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากที่บรรลุข้อตกลงกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ที่พร้อมจะขายกองกลางชาวฝรั่งเศสอย่างเต็มที่แล้ว โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าโอลิมปิกมาร์เซย์กำหนดค่าตัวของราบิโอตเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 15 ล้านยูโร แต่มิลานก็เสนอไปเพียงแค่ 10 ล้านยูโร บวกกับทางด้านของฝั่งส่วนเสริมที่มีการเปิดเผยตัวเลขอีกจำนวนหนึ่ง และที่สุดแล้วสโมสรลีกเอิงก็ตอบรับข้อเสนอไป ราบิโอตรายงานตัวกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันจันทร์ ดังนั้นทีมแพทย์ของมิลานจึงต้องเดินทางไปตรวจร่างกายที่นั่น หากว่าไม่พบปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็จะเซ็นสัญญาระยะเวลา 4 ปี กับบนแผ่นดินฝรั่งเศสในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยจากอัลเฟรโด เปตุตรานักข่าวแห่งฟุตบอลอิตาเลีย ระบุเลยว่าเวโรนิก มันดาวและก็ตัวแทนของราบิโอตเองนั้น พยายามเสนอตัวให้นาโปลีในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะจะได้ลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แปลกแต่จริงแมนยูทีมแรกในพรีเมียร์ลีกได้ 2 ประตูแรกของฤดูกาลจากคู่แข่งที่ยิงตนเองนะ โดยแปลกแต่จริงก็ว่าได้เมื่อแมนยูเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ 2 ประตูแรกของฤดูกาลในครั้งนี้ จากที่ผู้แข่งยิงทีมของตนเองในครั้งนี้ โดย BBC Sport เปิดเผยสถิติน่าสนใจของฝั่งแมนยูหลังจากที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะในฤดูกาล 2025 นัดที่ 3 เปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลีย์ทีมน้องใหม่แบบผืดจับไป 3-2 เก็บ 3 แต้มครั้งแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะ โดยงานนี้เกมนี้แมนยูขึ้นนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 27 จากการสกัดเข้าประตูตัวเองของจอช คันแรนมิดฟิลด์กัปตันทีมเบิร์นลีย์ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ตัวโรดริโก มูนิชกองหน้าของฟูแล่มทำเข้าประตูตัวเองไป ในเกมเสมอ 1-1 ส่วนนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแพ้อาร์เซนอลคาบ้านไป 0-1 ส่วนนั่น BBC เปิดเผยบอกว่าแมนยูคือทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ได้ 2 ประตูแรกของฤดูกาลจากการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งก่อนที่ปีศาจแดงจะมายิงอีก 2 ลูกในเกมที่ชนะเบอร์นลีจากไบรตันเอมเบโมและก็จุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจากนอกจากนี้แล้วแมนยูยังพังสกอร์จากการทำเข้าประตูเองของคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เทียบเท่ากับ 2 ซีซั่นก่อนหน้านี้รวมกันอีกด้วยคือฤดูกาล 2024 ทำได้ 0 ประตูและก็ฤดูกาล 2025 ทำได้ 2 ประตูในครั้งนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าช็อกใจอยู่เหมือนกันนะฮะแมนยูของเราแต่ไม่สนใจนะครับไม่สนอะไรทั้งสิ้นขอแค่แมนยูติด1 ใน 6 ให้ได้ในฤดูกาลนี้ก็พอแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่อเลเวอร์คูเซ่นปลดเทนฮากหลังจากที่คุมทีมเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นโดยงานนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นประกาศที่จะปลดล็อกเอริกเทนฮากแบบสายฟ้าแลบนะฮะหลังเก็บได้เพียงแค่1แต้มจากทั้งหมด2นัดแรกในศึกบุนเดสลีกาสร้างบรรยากาศ วิกฤตภายในทีมเตรียมที่จะหากุนซือใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีนะโดยเอริกเทนฮากสูญเสียตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ชาบีอลอนโซด้วยสัญญา 2 ปีซึ่งทีมห้างขายยาของเทนฮากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเก็บได้เพียงแค่1แต้มจากทั้งหมด2นัดแรกโดยที่เรียกว่าแพ้ฮอฟเฟนไฮม์คาบ้านไป 1-2 และก็ตามด้วยเสมอเบรนเดอร์เบนเบนไป 3-3 แม้ว่าจะนำไปก่อนถึง 3-1 ก็ตามทีและก็เล่นเหนือกว่า1คนในช่วง 30 นาทีสุดท้ายโดยตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่และก็สกายเยอรมนีระบุเลยนะว่าทางด้านของสั่งสโมสรเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสัญญาเทนฮากหลังจากผลงานอันน่าผิดหวังและก็บรรยากาศรอบตัวรอบรั้วไบอารีนากลายเป็นวิกฤตซะอย่างนั้นโดยก่อนหน้านี้ซีโมนโบรเฟชผู้อำนวยการการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นก็ไม่เคยทำให้การสนับสนุนของเทนฮากต่อทางด้านของฝั่งสาธารณะขณะที่ฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆและก็ทำให้ความเชื่อมั่นของเขาในห้องแต่งตัวในครั้งนี้ลดลงเป็นอย่างมากในครั้งนี้เลยนะโดยเลเวอร์คูเซ่นเองก็จะเริ่มมองหากุนซือคนใหม่ได้ทันทีโดยจะมีการพิจารณาสถานการณ์เพิ่มเติมนะฮะหลังจากที่ปิดตลาดนักเตะซื้อขายในวันจันทร์ที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเทนฮากโชคดีนะฮะไปไม่ถึงเรียกว่าไปไม่กี่นัดสุดท้ายก็เด้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ